คุยเรื่องข้อเข่าโดยเฉพาะเลยครับในช่วงนี้เชื่อว่าหลายท่านมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าแล้วก็ดูผลิตภัณฑ์เยอะมากที่จะมาดูแลข้อเข่าให้มันดีขึ้นนะฮะแต่วันนี้ไม่เหมือนจริงๆนะฮะ
ตอนนี้ผมอายุ หกสิบห้า ปีแล้วครับ คือช่วงที่เราเล่นเวทเนี่ย
อืม
กระดูกตรงข้อต่อ
ค่ะ
กระดูกต่างๆก็จะเริ่มมีปัญหาเริ่มเอ่อไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เริ่มทาน proflex ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้สามารถที่จะเล่นเวทได้หนักขึ้นดีขึ้นแล้วข้อกระดูกดี
ค่ะ
แต่พอลงมาทาน proflex แล้วปรากฏว่าสภาพต่างๆเริ่มดีขึ้นก็เลยเล่นได้หนักขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือ proflex เนี่ยเขาประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ถึงสองตัว
อืม ครับ
แล้วก็สารสกัดจากงาดำแล้วก็สารสกัดจากขมิ้นชันนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เรียนแจ้งทีนี้
ครับ
สูตรเนี้ยเขาจะมีความความสมบูรณ์นะคะ
อืมอืมอืม
ทั้งการซ่อมแซม การเสริมสร้างแล้วก็การการบำรุงอะค่ะก็แล้วก็คือมันเกิดการอักเสบละเพราะว่าข้อของเราอะค่ะมันบดกันปุ๊บก็จะเกิดอาการปวดบวมแดงร้อนนะคะ แล้วพอนั่งเราลุกยาก
ค่ะ
พอลุกแล้วนั่งลำบากอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ตัวสารสกัดจากขมิ้นชันเนี่ยค่ะจะไม่ใช่เป็นเป็น curcuminoid ธรรมดานะคะ แต่จะเป็นสารสกัดที่ชื่อว่า turmerosaccharide
ค่ะ
ที่มีผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องลดการอักเสบเนี่ยลดการปวดการอักเสบการข้อเสื่อมเนี่ยที่ประเมินโดยแพทย์ด้วย สารสกัดจากขมิ้นชันเนี่ยจะเห็นผลได้ตั้งแต่ สามถึงเจ็ด วันแรกเลยนะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเจนสองตัวเนี่ยนะคะเป็นคอลลาเจนจากปลาแซลมอนนะคะตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น chondroitin ที่ช่วยเสริมน้ำหล่อเลี้ยงในข้อเข่า แล้วก็เสริมสร้างชั้นกระดูกอ่อนให้หนาขึ้นนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น
ครับ
denature คอลลาเจน type ทู ก็มาจากปลาแซลมอนเหมือนกัน แต่ว่า type ทู เนี่ยมันจะเหมาะกับการเข้าไปเสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือตัวงาดำก็จะเป็นตัวที่สร้างบำรุงนะคะแล้วก็ทำให้ ข้อและกระดูกของเราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูขึ้นมา แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติอย่างคะสัญญาณเตือนในร่างกายของเราเราอาจจะเคยเคยใช้ร่างกายประมาณนี้ แต่ทำไมปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เดินขึ้นบันไดรู้สึกเสียวแป๊บๆนะคะ แล้วก็มีความกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทานได้เลย
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องไม่ต้องรอให้มีอาการ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างน้ำเลี้ยงในข้อค่ะ หรือว่าตัวกระดูกอ่อนเนี่ยพอเราถึงอายุนะคะเกิน สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยเขาลดลงอยู่แล้วตามธรรมชาติ จริงๆ ถ้าเราทานเสริมไปเลยอะค่ะเขาก็จะไปเติมน้ำหล่อเลี้ยงข้อตรงนี้ทำให้การยืดหยุ่นของข้อและกระดูกเราไม่ต้องเสื่อมค่ะก็คือว่าชะลอการเสื่อมออกไปนานมากๆ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีอาการก่อน
ครับ
แล้วค่อยทำจริงๆอ่ะไม่ใช่ต้องเป็นผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
บางคนทำเอ่อเราไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างเงี้ยกระดูกและข้อเราหรือเส้นเอ็นต่างๆที่ช่วยพยุงข้อเนี่ยก็ไม่แข็งแรง บางครั้งเราเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเราผิดท่านิดนึงอ่ะก็คือบาดเจ็บได้แล้วด้วยนะคะดังนั้นการทานเสริมเข้าไปเลยอ่ะมันจะเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและข้อเราด้วย
อืม ครับ อืม
ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยคือเอ่อสูตรนี้คือสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ผ่านการทดสอบนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ในกลุ่มที่คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าจริงๆนะคะแล้วก็มีผลงานวิจัยรองรับด้วยนะคะทดสอบกับผู้ใช้จริง
อ่า ครับ อืม อ่า
แล้วก็เห็นผลทั้งในระยะสั้น แล้วก็เสริมสร้าง เอ่อระยะยาวด้วย เพราะฉะนั้นคือปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อืม นะ